มาสำนักงานที่ดินจังหวัดนะคะ พอดี มาซื้อที่ดินนะคะ มาเจอพี่สาวขาย
ขายพวกทองม้วนแล้วก็ของต่างจังหวัด
เอ่อของม้วนเลยช่วย ๆพี่เขา พี่เขาก็เลยเล่าประวัติว่าเขาเป็นคนจันทบุรี อยู่สมัย เอ่อ เสด็จพ่อรห้า จากตั้งแต่บรรพบุรุษ
ไม่พอดีคุยกันแล้วพอดีพี่ถามว่าหนูเป็นคนที่ไหนว่าถามดิฉันเป็นคนที่ไหนที่วนิดาค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่วนิดาเนาะ อืม ค่ะ โอเค
จ้ะ
พูดเลยค่ะพี่ เป็นยังไงบ้าง คุณ คุณทวดอยู่ที่นี่โดยกำเนิดใช่ไหมคะ
มันอย่างนี้สมัยนั้นนะนะ
คุณทวด ค่ะ
แม่ของทวดนะที่เล่าเนี่ยคือแม่ของทวดคือยายของย่าอีกที
ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณยายของย่า
ยายของย่า
คือแม่ของย่าเนี่ย
<laughs>
แม่แม่ของย่าเนี่ยเป็นทวดฉัน
ค่ะแม่ของย่า
เออแต่ทีนี้ว่ายายของย่าเนี่ยแม่ของแม่แม่ของแม่ทวดอีกทีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขามาจากยุครห้า
อ๋อ มาจากพระนครนะ
พระนครค่ะ
ค่ะ
เขาเขาเป็นนางทาส
อืม
เออเป็นนางทาสนางทาสเป็นแบบว่าครอบครัวเขาอ่ะคือสองคนเนี่ยแม่ของทวดเนี่ยเออแม่เดี๋ยวค่อยๆเล่านะพี่
ค่ะ
คือแม่ของทวดพ่อของทวดเนี่ยไทยแท้
ค่ะ
ไทยเดิมผิวผิวดำแล้วก็คนสมัยนั้นก็เออนางทาสอะเนาะ
ค่ะ
เหมือนในหนังอะสบายโจงกระเบน
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วแล้วพ่อของทวดก็ไอแบบเหมือนในหนังในละครเลย
ค่ะ แล้วแล้วอาศัยอยู่กี่ปีคะ
จ้ะเขาเป็นทาส เขาฮะ
อยู่ อยู่เมืองนี้กี่ปีแล้วคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนมันยาวเรื่องมันยาว
ค่ะ ยาวมาก
มันยาวมาก
เดี๋ยวรีบไป <chuckles>
อันนี้อันนี้เล่าถึงยุคแม่ของทวดอีกทีนะไม่ใช่จากย่าคือยายเขา
ค่ะ ค่ะ
ยายของย่าตาตาตาของย่าอีกที
ค่ะ
เออเขาเขาเป็นนางทาสเป็นทาสตาตาทวดก็เป็นทาส
ค่ะ
บ้านใครก็ไม่รู้เป็นบ้าน
อืม
มันเป็นบ้านคุณหลวงสมัยก่อนน่ะ
ค่ะ
แล้วพ่อรอห้าท่านก็เลิกทาสท่านก็เลิกทาสทีนี้ทุกคนก็ไม่เป็นทาสใครอีกแล้ว
อืม ค่ะ
หนูก็ขอบคุณพ่อหลวงรอห้าที่ให้บรรพบุรุษหนูไม่เป็นทาสใคร
ค่ะ ค่ะ
นี่หนูไว้พ่อรอห้านะจ้ะแล้วทุกคนก็ไม่เป็นทาสใครแล้วทีนี้ทุกคนทาสทั้งหลายก็อพยพทีนี้บรรพบุรุษของดิฉันน่ะมาเข้ามาทางจันทบุรีสมัยก่อนน่ะเป็นป่าดงหินหมดเลย
สาธุ อืม อืม
ไอ้ตรงที่เขามาบุกเบิกเนี่ยอยู่กับลูกเขาอะที่เป็นทวดฉันน่ะ
ค่ะ
หนองบัวเขาเรียกหนองบัวเป็นป่าดงหินเนี่ยหนองบัวเนี่ยวัดหนองบัวเนี่ยเออแล้วเขาก็
อืม ค่ะ ที่ตึกสีม่วงหรือเปล่า
ฮะ
ตึกสีม่วงหรือเปล่า
อะไรนะ
วัดหนองบัวตึกสีม่วง ๆ ไหม?
วัดหนองบัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนองบัวเนี่ยวัด
อ๋อค่ะๆ ค่ะ
บรรพบุ ฉันน่ะเขาก็มาตั้งรกรากที่เสือตรงนี้เป็นป่าดงดิบที่มีเสือ
อืม ค่ะ
เขาก็มาจับจองเนาะสมัยนั้นจับจองได้เยอะนะ
ที่จับจองเนาะ <clears throat> ค่ะ
แล้วทวดฉันเนี่ยอันนี้ถ้าเราถึงเรื่องทวดนะแม่ของย่าอันนี้มาทวดเนี่ยเป็นลูกของของทวดอีกที
ค่ะ
เออเขามีลูกเยอะเป็นโหลเลยฉันไม่รู้กี่จำนวนพี่น้องแต่รู้ว่าเป็นโหลแต่หนึ่งในนั้นน่ะทวดทวดของฉันน่ะแม่ของย่าเนี่ยพอดีตอนนั้นสงครามโลก
อืม
เกิดสงครามโลกพอดีเลย
ครั้งที่สองครั้งที่ สอง
จ้ะเกิดสงครามโลกครั้งครั้งแรกอะครั้งที่หนึ่งใช่ไหมครั้ง
ครั้งที่ ครั้งแรก ครั้งที่หนึ่งค่ะ
ครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งอ่ายวนอพยพเข้ามา
อืมใช่ ๆ